รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ รายการ 5 สุดยอด จาก 200 คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ 45 พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ 88 เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด 5 อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ ร้านอาหาร Wine Happening Big Sen LED 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งสำหรับวันนี้ 5 สุดยอดจะพาคุณไปพบกับเมนูอาหารว่างที่ไม่มีใครไม่รู้จักในตอนปอเปี๊ยะสด จากกว่า 190 ร้านปอเปี๊ยะสดทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรความอร่อยจากนักชิมหลากหลายสำนัก ต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสุดยอดร้านปอเปี๊ยะสดขั้นเทพที่อร่อยแบบที่คุณไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน และ 5 ร้านปอเปี๊ยะสดที่ถูกจัดให้อยู่ใน 5 สุดยอด จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรกโภชนารมณ์ร้านปอเปี๊ยะสดรุ่นเก่าประจำถนนมหาราช สุดยอดร้านปอเปี๊ยะสดชื่อดังสนั่นเมือง เปิดขายมาตั้งแต่พุทธศักราช 2500 ด้วยสูตรลับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้
ปอเปี๊ยะรสเก๋าแห่งท่าช้างต้องที่ร้านโภชนารมณ์เท่านั้นค่ะ
ร้านที่สองป้าแสงปอเปี๊ยะสด ร้านปอเปี๊ยะสดขวัญใจมหาชนดำเนินกิจการโดยป้าแสง ผู้หลงไหลในรสชาติปอเปี๊ยะสดมาตั้งแต่วัยเยาว์ขายตั้งแต่สมัยสาวๆจนปัจจุบันก็ยังไม่หยุดพัก
ปอเปี๊ยะป้าแสงอร่อยไม่เหมือนใคร ถ้าอยากรู้อร่อยแค่ไหนเชิญมาชิมเลยค่ะ
ร้านที่สามป้อมปอเปี๊ยะสด สุดยอดร้านปอเปี๊ยะสดขั้นเทพที่ยืนหยัดความอร่อยเคียงคู่เยาวราชมากว่า 50 ปีจนได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าแห่งปอเปี๊ยะสดประจำซอยมังกร
ป้อมปอเปี๊ยะสด ขายมา 50 กว่าปี อร่อยตั้งแต่รุ่นอากงแล้วค่ะ
ร้านที่ 4 เจนิ ร้านปอเปี๊ยะสดที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดแห่งตรอกสะพานหัน ปอเปี๊ยะสดที่ยังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์ที่เป็นสูตรโบราณขนานแท้ จึงการันตีความอร่อยจากคนเฒ่าคนแก่ที่ยังอุดหนุนอยู่ไม่ขาดสายมาแล้วกว่า 40 ปี
ปอเปี๊ยะสดอร่อยอร่อยที่สะพานหันต้องเจนี่เท่านั้นนะคะ
และร้านสุดท้ายจันจันร้านปอเปี๊ยะสดไฟแรงแห่งห้าแยกณระนอง จากความอร่อยจากรุ่นพ่อถ่ายทอดความเทพสู่รุ่นลูกสานต่อรสชาติที่คงเอกลักษณ์ไว้อย่างดีจนเป็นร้านปอเปี๊ยะสดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้
อร่อยเข้มเต็มคำต้องปอเปี๊ยะสดเจินเจินเท่านั้นค่ะ
และในช่วงต่อไป 4 ส่วนประกอบหลักของสุดยอดเมนูขั้นเทพจานนี้ ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าปอเปี๊ยะสดในแต่ละจาน การที่จะกินให้ได้ความอร่อยแบบสุดขั้วนั้น ต้องทำอย่างไรบ้าง เราไปชมกันในช่วงเมนูเด็ดกับ Big Sen LED
สวัสดีค่ะ ในช่วงเมนูเด็ดกับ Big Sen LED วันนี้นะคะออนก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเราประจำวันนี้ นั่นก็คือปอเปี๊ยะสดนั่นเองค่ะ ซึ่งปอเปี๊ยะสดเนี่ยนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้ปอเปี๊ยะสดเนี่ยมีความอร่อยนะคะ นอกเหนือจากไส้ที่มีความหลากหลายแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมูตั้งกุนเชียงนะคะ รวมถึงเนื้อปูด้วยแล้วนั้นนะคะ น้ำราดก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้อร่อยค่ะ ซึ่งน้ำราดนะคะที่อร่อยเนี่ยจะต้องไม่มีความหวานเกินไป และก็ความเข้มข้นกำลังดีค่ะ อย่างนี้นะคะ เฮ้ย เอ๊ะแล้วตัวสีส้มนี่คืออะไร แล้วจะมาป่วนยังไง ก็ต้องติดตามได้นะคะที่ Facebook Big Sen LED ค่ะ
และต้องขอขอบคุณ Big Sen LED สำหรับเคล็ดลับความอร่อยด้วยนะครับ กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูปอเปี๊ยะสด และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า 30 ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม สิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด และยังมีนักชิมจากทางบ้าน ที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกถึง 2 ท่าน นั่นก็คือ ธนวัฒน์ทองคำหรือเอ็มหนุ่มหน้าใส ผู้รักการกินปอเปี๊ยะสดทุกครั้งที่ได้เจอ วริยาคติพิบูลหรือตุ้ย สาวน้อยที่มีปอเปี๊ยะสดเป็นเมนูเด็ดในดวงใจ ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากร้านโภชนารมณ์ไส้ที่ใช้หมูตั้ง เต้าหู้พะโล้ถั่วงอก แตงกวาและกุนเชียง ที่นำมาทอดจนหอม กรอบ อยู่ในแป้งสีขาวนวลเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร ราดด้วยน้ำราดสีเข้มที่ได้ส่วนผสมจากแป้งข้าวเจ้า กระเทียมเจียว เกลือ และน้ำตาลอย่างลงตัว กลมกล่อมละมุนลิ้น ตบท้ายด้วยผักเครื่องเคียง ทั้งต้นหอมสดและพริกสีเขียว ช่วยเพิ่มความอร่อยได้เป็นอย่างดีปอเปี๊ยะสดจากร้านโภชนารมณ์จึงกลายเป็นตำนานความอร่อยที่คุณพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ร้านป้าแสง ไส้ปอเปี๊ยะที่ใช้มีทั้งหมูตั้ง กุนเชียง ไข่ เต้าหู้พะโล้และยังพิเศษที่มีหมูชิ้นจากสันคออัดแน่นอยู่ในแป้งสูตรดั้งเดิมที่เหนียวนุ่มห่อไส้ได้อย่างดี ราดด้วยน้ำราดที่ได้จากแป้งข้าวโพดถั่วลิสงและมัสตาร์ดด้วยความเข้มข้นไม่เหมือนใคร เพิ่มความอร่อยด้วยต้นหอมและพริกที่เข้ากับเมนูนี้ได้เป็นอย่างดีปอเปี๊ยะสดจากร้านป้าแสง จึงกล้าการันตีความอร่อยที่คุณคาดไม่ถึงเลยจริงๆ ร้านป้อม จุดเด่นอยู่ที่น้ำราดที่ใช้ความเข้มข้นจากมะขามเปียกสูตรดั้งเดิม ได้ความเปรี้ยวหวานกำลังดี ราดอยู่บนแป้งที่เหนียวนุ่ม สดใหม่ทุกวัน พร้อมด้วยไส้ที่หลากหลายไปด้วยกุนเชียง หมูตั้ง ไข่ ปู และเต้าหู้พะโล้ที่ผ่านการต้มมาเป็นอย่างดี เมื่อได้กินแกล้มกับผักเครื่องเคียง ทั้งต้นหอมสดและพริกชี้ฟ้าดองที่ให้กันมาแบบเต็มๆด้วยแล้ว มันจึงอร่อยโดนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไปเลย ร้านเจนิใช้แป้งปอเปี๊ยะที่ทำจากแป้งเมอย่างดี ได้ทั้งความเหนียวนุ่มและกลิ่นหอมๆที่เป็นเอกลักษณ์ไส้ที่ให้กันมาแบบครบครัน ทั้งกุนเชียง หมูตั้ง ไข่ฝอย และเต้าหู้พะโล้ยังมีจุดเด่นที่น้ำราดที่ได้ความเข้มข้นจากแป้งสลิม และแป้งข้าวเจ้า ก่อนปรุงด้วยงาคั่วและหอมเจียว โดดเด่นไม่เหมือนใคร เพิ่มความอร่อยด้วยต้นหอม และพริกสดสีสันสวยงาม จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ร้านเจนิจะเป็นร้านปอเปี๊ยะสดขวัญใจชาวสำเพ็งมาแล้วกว่า 40 ปี ร้านเจินเจินใช้แป้งปอเปี๊ยะแผ่นใหญ่ เหนียวนุ่มที่อัดแน่นด้วยไส้หลากหลาย ทั้งกุนเชียงที่ทอดด้วยไฟอ่อนๆ เต้าหู้ที่ต้มด้วยเครื่องเทศ หมูตั้ง ถั่วงอก แตงกวาและไข่ฝอยลงตัวกันเป็นอย่างดี น้ำราดที่ได้จากแป้งข้าวโพด มะขามเปียกและน้ำตาล ที่ให้รสชาติสุดแสนจะกลมกล่อมปิดท้ายด้วยผักเครื่องเคียงที่เน้นความสดเป็นพิเศษ ทั้งต้นหอมและพริกชี้ฟ้าเข้ากันเป็นอย่างดี ความอร่อยจากปอเปี๊ยะสดจานนี้ จึงกลายเป็นที่กล่าวขานมาแล้วทั่วประเทศ และสี่ส่วนประกอบหลักที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพ นั่นก็คือ ผักเครื่องเคียง แป้ง ไส้ และน้ำราด โดยที่เราจะเริ่มจากผักเครื่องเคียงของร้านโภชนารมณ์กันก่อนเลย
เครื่องเคียงให้ 9.5 คะแนนครับ นอกจากจะมีต้นหอมพริกดองแล้วนะครับ ก็ยังมีหั่นพริกชี้ฟ้าสดให้นะครับเผื่อท่านที่จะชอบ นอกจากนั้นยังมีมัสตาร์ดนะครับ ซึ่งออกรสเปรี้ยวสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากนะครับ
ร้านป้าแสงครับ
ผักเครื่องเคียงนะครับให้ไป 9.5 คะแนนแล้วนะครับ ผักเครื่องเคียงเขาจัดมาโอ้เต็มมากเลยนะครับต้นหอมใหญ่ 2 ต้นเคี้ยวสดตั้งแต่ปลายถึงโคนเลยครับ
ร้านป้อม
ผักนี้ผมให้ 9.5 ครับ เพราะว่าทั้งสดแล้วก็ทานกับปอเปี๊ยะแล้วมันเข้ากันดีนะครับ
ร้านเจนิ
เครื่องเคียงให้ 9.5 ค่ะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ปอเปี๊ยะสดรสชาติดีขึ้นนะคะ แล้วโดยเฉพาะพริกดองอะค่ะ มันมีเปรี้ยวนิดๆ อร่อยดีค่ะ
ร้านเจินเจิน
ค่ะก็ให้ 10 นะคะเพราะรสชาติดีค่ะ สีสันสวยงาม สด
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเจินเจิน มากันที่ส่วนต่อไปที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือแป้งนั่นเองแหละครับ โดยที่เราจะเริ่มจากแป้งของร้านโภชนารมณ์กันก่อนเลยครับ
แป้งนะครับให้ไป 9 คะแนนเลยนะครับ แป้งปอเปี๊ยะเขาห่อมาเป็นคำเล็กๆนะครับเคี้ยวอร่อยมากครับ
ร้านป้าแสงครับ
แป้งให้ 9.5 คะแนนครับ เพราะเป็นแป้งที่นิ่มและแผ่นใหญ่มากครับ ถูกใจเลยครับ
ร้านป้อม
แป้งให้ 10 คะแนนนะคะ มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีกลิ่นนะคะ ปกติแป้งประเภทนี้เนี่ยบางทีถ้าไม่ดีเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบเปรี้ยวๆค่ะ อันนี้เยี่ยมค่ะ
ร้านเจนิ
แป้งให้ 10 คะแนนเลยครับ ปกติปอเปี๊ยะนี่ใช้แป้งเดียวกับโรตีสายไหมนะครับ แต่ที่นี่เขาเลือกคัดที่นุ่มนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บเขาไม่ให้ถูกลม นิ่มมากครับ
ร้านเจินเจิน
แป้งให้ 9.5 ค่ะ เพราะว่า มัน บางนุ่มมันทำให้เข้ากับปอเปี๊ยะสดทั้งหมดอะค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านเจนี แต่เรายังเหลืออีกสองส่วนประกอบสุดสำคัญ ที่จะชี้วัดความอร่อยของเมนูเด็ดจานนี้ ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยแหละครับ
สำหรับเมนูปอเปี๊ยะสดวันนี้นะครับ ผมประทับใจร้าน
ผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน 2 ส่วนประกอบแรกของปอเปี๊ยะสดจานนี้ เราไปดูกันว่าอีก 2 ส่วนที่เหลือนั้น ร้านไหนจะทำคะแนนได้โดนใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบสุดสำคัญที่โดนใจใครหลายๆคน นั่นก็คือไส้ปอเปี๊ยะนั่นเอง โดยที่เราจะเริ่มจากไส้ปอเปี๊ยะของร้านโภชนารมณ์กันก่อนเลย
ไส้ก็ให้ 9.5 คะแนนค่ะ เพราะว่า ทุกๆอย่างมันหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ แล้วทานง่ายแล้วก็เหมาะกับขนาดของแป้งด้วยค่ะ
ร้านป้าแสงครับ
ไส้ให้ 9.5 คะแนนครับ ที่นี่มีพิเศษคือหมูต้มนะครับ นอกนั้นก็มีถั่วงอกนะครับ มีแตงกวา แล้วก็มีหมูตั้งกุนเชียงครับ อร่อยครับ
ร้านป้อม
ไส้นะครับให้ไป 9 คะแนนแล้วนะครับ ไส้เขามีหลากหลายมากนะครับ โดยเฉพาะกุนเชียงนะครับ ชิ้นเล็ก ๆ อร่อยครับ
ร้านเจนิ
ไส้นะคะให้ 10 คะแนนเลยค่ะ เป็นไส้ที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายหลายอย่างมากเลย กลมกลืนดีมากเลยค่ะ
ร้านเจินเจิน
ไส้ให้ 10 เลยครับ เพราะว่าชอบมากครับ ถูกใจตรงที่กุนเชียงแล้วก็หมูตั้งครับ รสชาติแบบว่าโดดเด่นมากครับร้านนี้
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเจินเจิน มาถึงส่วนสุดท้ายที่สามารถชี้วัดความอร่อยของเมนูเด็ดจานนี้ได้เลย นั่นก็คือน้ำราดนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่น้ำราดของร้านโภชนารมณ์กันก่อนเลยครับ
น้ำราดให้ 9.8 ครับ เพราะว่ามีรสชาติที่เข้มข้นนะครับ กินแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับปอเปี๊ยะดีครับ
ร้านป้าแสงครับ
น้ำราดให้ 9 ค่ะ เพราะว่ามีความข้นแล้วก็หวานมากๆ และทางร้านราดมาให้ชุ่มมากๆค่ะ กัดแล้วรู้สึกได้เลยว่ามัน กระจายไปตามลิ้นนะคะ
ร้านป้อม
น้ำราดผมให้ 9 คะแนนครับรสออกไม่จัดมากนะครับ มีเปรี้ยวน้ำหวานนิดหน่อยครับ แล้วก็ข้นกำลังดีครับ
ร้านเจนิ
น้ำราดนะคะให้ 10 คะแนนค่ะมันอร่อยมากๆเลยนะคะกลมกล่อมสุดๆค่ะ
ร้านเจินเจิน
น้ำราดนะครับให้ไป 10 คะแนนเลยนะครับ น้ำราดจะใสๆนะครับ ไม่ค่อยเข้มมากนัก อร่อยถูกใจนักชิมครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปเลย ก็คือ ร้านเจินเจิน เราไปดูกันสิครับว่านักชิมของเราจะชื่นชอบปอเปี๊ยะสดของร้านไหนเป็นพิเศษ
สำหรับเมนูปอเปี๊ยะสดวันนี้นะครับ ผมประทับใจร้านเจินเจินห้าแยกนาระนองครับ เพราะว่านอกจากเครื่องเขาจะครบนะครับ แล้วก็ใช้ของมีคุณภาพกุนเชียงแห้ง แล้วยังมีน้ำราดที่อร่อยนะครับ เปรี้ยวนำอร่อยมากครับ
ค่ะสำหรับเมนูปอเปี๊ยะสดนะคะร้านที่ประทับใจมากที่สุดคือร้านเจนี่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างอร่อยลงตัวนะคะทานแล้วเคลิ้มเลยอะค่ะ
ร้านที่ประทับใจมากที่สุดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือร้านป้าแสงปอเปี๊ยะสดครับ แป้งนุ่มน้ำราดเข้มข้นอร่อยต้องยกนิ้วให้ครับ
ค่ะร้านที่ประทับใจที่สุดนะคะก็เป็นร้านเจนิที่สะพานหันค่ะเพราะว่าน้ำราดแล้วก็เครื่องของเขานะคะมันลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ
ครับสำหรับร้านที่ประทับใจมากที่สุดในวันนี้นะครับก็คือร้านเจินเจินปอเปี๊ยะสดนะครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันช่างลงตัวและกลมกล่อมดีเยี่ยมเลยครับ
แต่ละร้านนั้นก็มีสูตรเด็ดความอร่อยที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าใครๆก็ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันให้ได้เลยนะครับส่วนจะไปกันอย่างไรก็ถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันอีกแล้วในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ โภชนารมณ์จากท่าช้างให้ตรงมาทางถนนมหาราชตรงหัวมุมถนนจะเห็นธนาคารนครหลวงไทยร้านโภชนารมณ์จะเป็นตึกแถวตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ร้านป้าแสงปอเปี๊ยะสดจากถนนเจริญกรุงใกล้ๆกับสี่แยกถนนตกเข้าซอยเจริญกรุง 107 หรือซอยประดู่หนึ่งตรงเข้าไปเรื่อยๆตามถนนผ่านวัดจันทร์ในทางซ้ายมือไปอีกนิดจะเจอทางแยกให้ตรงเข้าไปประมาณ 10 เมตรร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ ป้อมจากถนนเยาวราช มุ่งหน้าไปทางซอยมังกร เดินเข้าซอยไปประมาณ 100 เมตร จะเห็นสี่แยก ร้านป้อมปอเปี๊ยะสดจะอยู่ทางซ้ายมือ เจนิจากถนนจักรเพชรมุ่งหน้าไปทางสะพานปกเกล้าเลี้ยวเข้าซอยศาลรัฐธรรมนูญข้างคลององอ่างแล้วเดินเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆไปประมาณ 150 เมตรร้านเจนิจะอยู่ทางซ้ายมือบริเวณสะพานหัน เจินเจินจากถนนพระราม 3มุ่งหน้าไปทางคลองเตยร้านเจินเจินจะอยู่บริเวณห้าแยกณระนอง ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max ที่ร่วมนำทางความอร่อยให้กับเรานะครับ จาก 950 ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทั่วกรุงผ่านการคัดสรรจากปลายลิ้นนักชิมมาแล้วกว่า 50 สำนักคัดมาเพียง 5 สุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาขั้นเทพในสัปดาห์หน้าร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน 5 สุดยอดของเราบ้างติดตามชมกันให้ได้นะครับร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ 5 สุดยอดสุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่กลุ่ม Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ